อืม เนี่ยครับเล่นมือ อืม ไม่ผ่านหรอครับ อืม กด skill ไม่ทันเนาะ ตายก่อนครับ ถ้าไม่ auto อ่ะ อืมมันจะตายแล้ว โอ้โห แม่ตายก่อน เนี่ย อืม มันตีอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย โวตีตัวเดียว เอาเอาหนึ่ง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 เฮ้ยเฮ้ย stack พิษปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวย สวย มา โอ้โห ผ่านแล้วเว้ย เออ ผ่านสักทีโอ้แบบ stack พิษแบบรัวๆเลยนะเมื่อกี้เนี้ย แบบยึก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  เฮ้ย ผ่านสักที ดีนะปู่มันตายอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ อืม ยากเฉยๆนะ ก็ไปดูตำแหน่งก่อนเนาะ อืม ตำแหน่งก็ประมาณนี้ อืม แล้วก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งนี้ ไอ้ตำแหน่งเก้าเนาะเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองตำแหน่งเนี่ย สองตำแหน่งนี้คือมีโอกาสผ่านสูงเนาะ แล้วก็ลงซ้ำๆเนาะ อืม ลงซ้ำๆไปเรื่อยๆ รอจังหวะ จังหวะ stack พิษมันขึ้นเยอะ อืม มันถึงจะตายกัน อืม อืม แค่นี้เลยไม่มีอะไรยากครับ อืม เพื่อเราดูบทต่อไป อืม บทต่อไปก็ไม่ลงแล้วนะ เออ